สวัสดีจ้ะ อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี ตอนนี้ เป็นเวลาตี 4 พี่น้อง ตี 4 ตี 4:50 เจ้าบ่ตื่นมาเฮ็ดอีหยังแต่เช้าแท้วะติ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นอนบ่หลับ อันนี้ต้นตำแยแมวตัวนี้ ตำแยแมว ต้นใหญ่แล้ว สิมาเฮ็ดอีหยังวะติ นี่ๆ ข้อยเห็นต้นมะเงาะ นี่ ต้นมะเงาะ อันกินเปลือกเพิ่นแหมพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ วางเสียมก่อน โอ้ย เสียมก็สิตกเดี๋ยว เนี่ย ต้นมะเงาะ กินเปลือก กินเปลือกกินในแล้วแล้วก็เลยเอามาโยนใส่ในนี่ มาโยนใส่ในกระถางไอ้ต้นนี่ ต้นแบล็คเบอร์รี่ เพิ่นบัดเกิดเป็นต้นมานี่เนี่ย เนี่ย มีอยู่สามต้น นี่ต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่ง เนี่ย สามต้นเกิดเองจ้ะ ก็เลยสิลองเอา ลองขุดไปปลูกเบิ่งหั้นนะ เพิ่นสิเป็นสภาพใด เพิ่นสิติดสิหยังบ่ซั้นเดะ นี่ต้นนี้ ต้นนี้ใบเจาะแมงเพิ่นน่ะ เกิดเองจ้ะ บ่ได้ตั้งใจเพาะ สิลองปลูกว่าสิเป็นใด ต้นแบล็คเบอร์รี่ก็กำลังงาม กำลังแตกยอด กำลังงามแบล็คเบอร์รี่ มีพี่เพิ่นยังท้วงอยู่ พี่เอมเพิ่นยังท้วงอยู่ พี่เอมเพิ่นบอกว่า <laughs> บ่ปลูกให้มันเปลืองเนื้อที่ดอกเด้อ ว่าซั่นว่า ต้นบักแบล็คเบอร์รี่นี่ ว่าซั่นว่า <laughs> คนมักปลูกก็เลยอยากลองปลูกเบิ่งจ้ะ เทิงลูกสาวเพิ่นก็มักกินหน่วยนำ คันไปซื้ออยู่นำบ้านเฮามันก็แพงจักหน่อยเนาะ คันเฮาลองปลูกเป็นต้น ห่าเทื่อมันได้เก็บกินหน่วย มันก็คือจั่งสิบ่แพงคือจั่งเฮาไปซื้อหั้นนะ เฮาก็ซื้อแต่ต้นเทื่อเดียว ปลูกแล้วแล้ว นี่ต้นหนึ่ง ต้นนี้ใบอยากแมงจักหน่อย ใบอยากแบบว่าแมงเจาะ แต่ว่าคันมันใหญ่มาต้นนี้คือสิหน่วยหวาน <laughs> เพราะว่าหยัง แมงเจาะแต่น้อยแล้ว โอ้โหย จักมันงู จักมันแมงจีนูนเหรอวะเนี่ย เห็นไฟพี่น้องเอ้ย บินมาตอมไฟนี่อีกต้นหนึ่งจ้ะ ปลูกลงไปแล้ว ต้นนี้คือสิแม่นต้นเตี้ยๆ เพราะว่าต้นเพิ่นเหี่ยนนะ ต้นเพิ่นบ่ทรงสูงหั้นแหม คือสิแม่นเตี้ย อันนี้ก็ปลูกแล้วแล้ว ใส่ปุ๋ยหมักใส่หยังเรียบร้อย ตอนปลูกบ่ให้เห็นดอก เพราะว่าหยัง มันมืด มันค่อนข้างที่สิลำบากในการถ่ายทำ เนี่ย อีกต้นหนึ่ง นี่อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ทรงสูง ต้นนี้ สามต้นพอดีพี่น้อง บ่ได้ตั้งใจเพาะนะ เกิดเอง เกิดมาตามเม็ดที่เฮาไปซื้ออันในเพิ่นมากินน่ะล่ะ ก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นพันธุ์ใด เริ่มแจ้งแล้วพี่น้อง ฟ้าเริ่มแจ้งแล้ว นกกระปูตาแดงเริ่มออกมาฮ้องแล้ว อันนี้กองดินขุดรวมกันไว้แล้ว สิเฮ็ดหยังวะติ ข้อยสิเอาผสมปูนขาวพี่น้อง สิเอาผสม สิรื้อออกใหม่เลยแปลงผัก สิผสมปูนขาว ต้นไม้ ต้นผักบางอย่างก็สิเอาออก เพราะว่ามันเฒ่าแล้ว มันเบิดสภาพแล้ว มันเข้าสู่วัยชราแล้วหั้นนะ คร้านดูแล คร้านรักษา มันอ่อนแอแล้ว เพราะว่าคันมันเฒ่าหลายมันก็อ่อนแอ ต้นผัก ซุมดอกอัญชันนี่ข้อยก็สิเอาออกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเริ่มแก่แล้วจ้า เพิ่นบ่เป็นดอกแล้ว เป็นหน่วยแล้ว นี่ เป็นหน่วยแล้ว ต้นมะโขมยักษ์ตัวนี้ข้อยก็สิเอาออก เพราะว่าสิเอาหมากแก่เพิ่นมาโปรยๆ ไว้ในสวน กำลังสั่งไอ้นี่อยู่พี่น้อง ข้อยสั่งถุงปลูกต้นไม้อยู่ ถุงปลูกผักปลูกต้นไม้แหม ข้อยสิเอาอันพวกนี้ละย้ายเข้าในถุงหมดเลย ย้ายเข้าถุง แต่ว่าก็บ่แน่ คะน้าเคลตัวนี้อาจสิปล่อยไว้ เพราะว่าเพิ่นใหญ่แล้วหั้นนะ คันย้ายไปก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิอันนี้บ่ แต่ว่าพวกผักพวกเล็กๆ น้อยๆ ไอ้เจาะไอ้แจ๊ะพวกนี้นะ สิย้ายลงถุงหมดเลยพี่น้อง สิรื้อแปลงพวกนี้ออก แต่ว่าก็สิค่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เพราะว่าใช้เวลาโดนแน่นอนเลย เพราะว่ามันก็กว้างเติบอยู่สวนข้อยนี่ คันสิรื้ออีหลีก็มันก็กว้างเติบอยู่ ต้องค่อยๆ ทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 6 โมงเช้า โอ้ยเนาะ 6 โมงเช้าแล้วพี่น้อง นี่ เจ้าจำได้ว่าแต่ก่อนสิเป็นซุ้ม เป็นซุ้มดอกอัญชัน ข้อยงัดซุ้มดอกอัญชันออกแล้ว แปนวะ แปนวะ ข้อยก็บ่มีอิหยังดอกพี่น้องเอ้ย ชีวิตข้อยก็ได้ บ่รู้ว่าสิถ่ายอิหยังมาให้หมู่เจ้าเบิ่ง คันคร้านเบิ่งก็เลื่อนผ่าน เลื่อนผ่าน หยุดให้หยังว่าติ หยุดให้ไก่ขัน <laughs> บ่ทันแล้วดอกจ้ะ เดี๋ยวสิมารื้อใหม่ต่ออีกอยู่ เดี๋ยวมื้อรุ่นว่างๆ ก่อน แต่ว่าก็คือสิบ่ถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งดอก ย้านหมู่เจ้าคร้านเบิ่ง เดี๋ยวต้นบักพริกพวกนั้นข้อยก็สิรื้อใหม่เบิด ข้อยสิเพาะใหม่ เพราะว่าคือสิบ่อันนี้แล้วล่ะ คือสิบ่คือแล้วล่ะ สภาพเพิ่นบ่ไหวแล้ว อันหมู่นี้ก็สิย้ายกระถางใหม่ เพราะว่าต้นเพิ่นใหญ่กระถางเพิ่นน้อยแล้วหั้นนะ พุ้น มะเขือเหลืองหลายหลาย พุ้น มะเขือเหลืองเต็มหนึ่งพี่น้อง ใส่ตำกล้วย ใส่ตำปี ใส่ตำบักหุ่ง โอ้ย อย่างแซ่บเลยแหละนี่หมู่เจ้า หลายจ้ะ ผู้ใดได้มาเก็บเอาเด้อ เออ แมงภู ไอ้ขี้เซินมาตำตาข่อยห่าซั่ว บักพริกเชอรี่เขากำลังสิสุกพี่น้อง ให้เพิ่นสุกแล้วแล้วเขาก็สิ นี่แหละ เด็ดเอาหน่วยเพิ่นไปเก็บไว้ แล้วก็สิรื้อเอาต้นมันถิ่ม เพราะว่าสภาพเพิ่นกะหล่อแหล่เต็มที่ สรุปว่าหันได้เลือดเลยพี่น้อง ไปล้างสบู่ออกว่าหันได้เลือดเลย เลือดย้อยซะซะ <laughs> งัดต้นดอกอัญชัน มีแต่ผักสมุนไพรเกิดในสวนข่อย อันนี้ก็เป็นยาเด้ ข้อยก็บ่รู้ว่าภาษาอันไทยเพิ่นเอิ้นอิหยัง แต่ว่าภาษาบ้านข่อยเอิ้นต้นเลนเค็ด เด็ดยอดมันไปลวกนี่พี่น้อง อิหยังน้อ เนี่ย เด็ดยอดไปลวก ลวกยอดมันสิหวานๆ ดอกพี่น้อง ลวกจิ้มน้ำพริก หายากหั้นนะ ก็เลยปล่อยให้เพิ่นเกิดไว้ อิหยังเนาะ คิดชื่อบ่ออก ติดอยู่กกลิ้นเนี่ย อันนี้ก็ต้นลูกไต้ใบพี่น้อง ต้นบักใหญ่หนึ่งเด้ ก็เลยปล่อยให้เพิ่นขึ้นพุ้นน่ะ สูงเกือบส่ำข่อยโลด ต้นลูกใต้ใบเป็นยาเด้อพี่น้อง หายาก เพิ่นเกิดมาแล้วก็เลยปล่อยให้เพิ่นเป็นแก่ แล้วก็ปล่อยให้เม็ดเพิ่นลงไปในนี่ ลงไปในพื้นเนี่ย เนี่ยต้นหนึ่ง เพิ่นเริ่มแก่แล้ว เม็ดเพิ่นเริ่มมันนี่แล้วพี่น้อง เนี่ย เม็ดเพิ่นบ่มีแล้ว เริ่มคูแล้ว ปกติเพิ่นสิมีลูกอยู่ทางใต้เนี่ย โอ้ย มดดำ เม็ดเพิ่นคูลงไปแล้ว เคาะ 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 ลากันด้วยต้นแบล็คเบอร์รี่ <laughs> เห็นต้นแบล็คเบอร์รี่แล้วก็คิดพ้อพี่เอ็ม <laughs> น้องมักปลูกพี่เอ้ย น้องก็ปลูกไปเรื่อยเลย สั่งต้นราสเบอร์รี่มาอีกเด้นี่ข่อย สั่งต้นราสเบอร์รี่มาอีก เดี๋ยวข่อยสิปลูกเอาใส่ถุงเอา บ่ใส่กระถางแบบนี้ ข่อยสิปลูกใส่ถุง อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี ขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คน ขอบคุณที่ฮักกันแพงกัน ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งกันพี่น้อง ขอบคุณทุกๆการติดตามจ้า เทิงพี่น้องผู้เก่าๆ เทิงพี่น้องผู้ใหม่ๆ ขอบคุณอีหลีอีหลีจ้าพี่น้องที่บ่รังเกียจคนบ้านนอกคือข่อย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ รวยๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆๆ ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 คือเก่าหั่นล่ะจ้า โชคดีก็ได้ โชคร้ายก็บ่ได้เท่านั้นล่ะเนาะ ป๊าด นกเขาเลาะบ้านข่อยหลายๆ นกเขาไม่ใช่นกเรา ได้แต่แลมอง